ใหม่เขาเยอะมากเลยนะเนี่ย
อืมก็เราฮอตไง
อันนี้แถลงมา
ฮอตที่แปลว่าร้อน
ไม่ได้แถลงใช่ไหม
ไม่ใช
เห็นไม่เยอะแล้วตกใจ
่
อ่ะทำไมถึงตัดสินใจมารับงานคู่กัน
อ่ะรับงานคู่กันครั้งแรก
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคือถ้างานคู่กันเนี่ยเวลาแถลงข่าวมันต้องไม่ใช่ภาพใหญ่แบบเมื่อกี้อันนี้มันคือเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์
ใช
อ่า
ก็คือจะเล่นกับพี่ฟางหรือว่าจะเป็นใครเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าบทนี้จริงๆก็เหมาะกับเขามันก็โอเคน่ารักดี
่
อืม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือในหมุดหมายของตัวละครน่ะมันไม่ได้จะต้องแบบหวานชื่นอะไรขนาดนั้นด้วยความที่มันเป็นซีรีส์นะครับใช่
อ่า อ่ะเป็นยังไงบ้างพอร่วมงานกันกับคู่กันในซีรีส์ครั้งแรก
มันจะต้องมีการปรับอะไรมั้ย
จริงๆไม่เคยนะก
เออ็
ไม่เคยทำงานด้วยกันโดยเฉพาะงานแสดงใช่ครับซึ่งผมว่าจริงๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าผู้ฟังเขาก็น่าจะ
ไม่เคย ใช่ค่ะ
เชี่ยวชาญอยู่แล้วเรื่องการเป็นนักแสดงของเขาน่ะ
อืม
ส่วนผมก็รื้อฟื้นใหม่นิดหน่อย
เออเออ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าเล่นเป็นตัวเอง
ใช่ครับพี่โจ๊กสอนไว้ว่าทุกเรื่องมันจะดีถ้าเราเล่นเหมือนเดิม ใช่ครับ
แล้วอย่างฟางเห็นฟางบอกเขาบอกว่าเล่นเป็นตัวเองเหมือนกัน
เล่นเป็นตัวเอง
ก็คือตามเนื้อเรื่องบทอ่ะ character ไม่ได้ไกลจากเรามากคือเปิดคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านกาแฟแล้วก็เหมือนกับในเรื่องมาเจอกับพี่ว่านก็เป็นเคมีที่รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฟังเลยรู้สึกว่าตัวละครมันไม่ได้ขัดกันเกินไปถ้า
อ่า
อืม
ให้เล่นเป็นพี่น้องกันหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนดูจะไม่เชื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็พิจารณาตามบทว่าเออมันเป็นโปรเจกต์ที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยค่ะน่าจะ
ครับ
เออ
ถ้าจะเล่นด้วยกันเรื่องนี้ก็ ไม่แปลกอะไร
ดีดีดีอยู่แล้ว
อ๋อก็คือเล่นถ้าเล่นพี่น้องกลัวคนไม่เชื่อแต่ถ้าเล่นเป็นแฟนคนเชื่อแน่นอน
เรื่องนี้ก็ยังไม่แน่นะว่าเป็นแฟนหรือเปล่า
เอ้า
แต่ก็ไม่มีบทอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบมันขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรื่องหน้าเล่นแม่ ลองดู
แม่เธอเหรอ
ฮะ แม่ของละคร
เออ
อะไร
จริงๆมันจะมีบทเคอะเขินนะด้วยความที่มันเป็นละครมันไม่ได้ชีวิตจริงอ่ะ
มันจะ เออมันจะเขินไหมมาเล่นคู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ยังไม่ได้เปิดกล้องเราเลยตอบอะไรไม่ได้มากอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าน่าจะมีความแบบ เขินอาจจะไม่อาจจะขำมากกว่าว่าเขาจะต้องโดยเฉพาะพี่ว่านเขาจะต้องเล่นเป็น
อืม
คนอื่นที่ไม่ใช่เขาอะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูเขาแบบแสดงเขาไม่ค่อยได้รับงานแสดงก็อยากเห็นเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
เวลาเขาแบบเข้าบทบาทอะจะเป็นยังไง
ไม่ต้องห่วงครับมืออาชีพ
โอ้โหมืออาชีพมืออาชีพ
ไม่ ไม่มีปัญหา
เออ เออ
เออนี่อันนี้แค่แถลงก็ยังโบ๊ะบ๊ะขนาดนี้เลยเนอะ
ครับ
ใช่
ก็ครับ
ก็มีพี่ว่านพี่โจก็คือไม่ต้องห่วงค่ะน่าจะสนุก
จริงๆฟางกั้นขำได้ไหมเพราะเราเป็นคนแบบว่าขำง่ายแบบว่ายิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ใช
คุณไม่ต้องระวังดิฉันระวังไอ้ตัวนู้นไว้ไอ้โจ๊กนี่แหละ
่ กลัวมากคือถ้าเรื่องเนี้ยไม่ปิดกล้องสักทีก็รู้เลยว่าเป็นเพราะใคร ว่านกับพี่โจค่ะ
เออ อ่ะจริงในบทมันต้องมีแบบว่าหวานกันไหมคู่เรา
ไม่ผมว่ามันแบบน่ารักมากกว่าครับเพราะด้วยความที่ซีรีส์มันมาโทนนี้เนี่ยมันคงจะไม่มีแบบเข้าด้ายเข้าเข็ม แทนออกไปจบตรงตะเกียงไม่มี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 
เออ
เป็นแบบ feel good
ผมว่ามันอย่างนั้นมากกว่า
เออ
น่ารักน่ารัก feel
เรื่องน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ใช่
good
ไป
ใช่ค่ะ
อืมเราได้ชมกันกลางปีนี้
ชมกันกลางปีนี้ใช่ไหมคะ
กลางปีครับกลางปีแล้วก็รายละเอียดมากกว่านี้ติดตามทาง TV Thunder ทาง Facebook ทางอะไรของเขาไปเดี๋ยวเขามีอัปเดตให้ฟังครับ
ใช่ค่ะ
อืม
พี่ปุ้ยถามอ่านบทยัง ดูเนี่ย
เอาถ้าผมพูดได้แค่ไหน
อ่า
ผมพูดได้แค่ไหน
พูดจากใจ
ถ้าบอกว่าผมยังไม่อ่านเนี่ยแปลว่าผมไม่ทำการบ้านมา
ไม่คนอื่นเขาก็
เออ
แต่ถ้าผมบอกว่าบทยังมาไม่ครบเนี่ยแสดงว่าผิดเท่าๆกัน
ไม่อ่านเมื่อกี้ก็จำชื่อ อ่า อ่า
โอเคครับ
อ่านแล้วฟางอ่ะได้บทยัง
เออ
ดูนะฟาง
เราพูดได้แค่ไหน
พูดได้
ถ้าเราไม่อ่านมาคือเราไม่รับผิดชอบเลย
ไม่แต่วันนี้หลังจากบวงสรวงเราจะมีการ read through กัน
อ่
รีทรูด้วย
ทั้งหมดใช่ค่ะ
า
ก็จะเป็นครั้งแรกที่นักแสดงทุกคนเนี่ยได้สวมบทบาทเป็นตัวละครของตัวเอง
เออ เออ
แล้วก็มาลองดูว่า chemistry เคมีเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอได้ร่วมงานกันมาติดใจมันอยากจะทำงานด้วยกันอีก
หุยมันยังไม่เริ่มเลย ถ้าเกิดว่าจบแบบ happy ending หมายถึงว่าทำงานแล้วไม่ตีกันก็เป็นไปได้ที่จะแบบ <laughs> ร่วมงานกันต่อไป แต่ถ้าตีกันก็คือนานๆทีพอแล้ว
อันนี้ อันนี้คือเราแอบกังวลเหรอคะ
ก็ กังวลไหมล่ะ
ดิฉันไม่กังวลเลยงานคือ part งานก็งานพอ
เออ
cut มันก็คือชีวิตปกติอยู่แล้วครับ
ใช
เออ
ใช่ไม่น่ามีอะไร
่ อืม
แต่ฟางเขาดูกังวลนะ
กังวลไปเลยไม่เป็นไรแต่ถึงเวลาจริงฟางก็จะเป็นคนขี้กังวลไว้ก่อนเสมออยู่แล้วครับใช่
เออ อ่ะ อัปเดตบ้างค่ะงานเจอกันทีความรักค่ะ7 ปี
นี่ผมรอเข้าคำถามนี้แหละผมรอนี่แหละ
เออเป็นยังไงบ้าง7 ปีละ
ผมรอเนี่ยเราก็พูดตอบเรื่องซีรีส์เราก็ตอบได้ไม่ค่อยดี
เอาพูดเลยพูดเลย
เอาแสดงว่าเรื่องถ้าถามเรื่องนี้ปุ๊บ
นะ ก็รออยู่
พรังพรูใช่ไหม
ฮะก็ทุกคนก็รออยู่นี่นา
อ่ะ
เอออ่ะเป็นไงบ้าง
ครับยังไงครับ
เป็นไงบ้าง 7 ปีแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มาเป็นเหมือนเดิมครับคือมันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนมันเข้าปี7นี่แหละ ก็ผมว่ามันปกติดี ราบรื่นราบรื่น
เรียบเรียบ
เออ
เรียบๆใช่ครับ
เออเอาเป็นไงบ้างความรักแบบเรียบง่ายสไตล์ของคู่เรา
เรียบง่ายเรียบง่ายมากค่ะ ไม่รู้เลยมันเรียบจริงๆก็
ครับ
ดีค่ะก็รู้จักกันมา หลายปีแล้ว ค่ะ
เหมือนเป็นคำตอบที่พี่ๆเขายังไม่ถูกใจ
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนั้น
เออ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ไปกันหมดเลย
โอ้โห
คืออันนี้ผมมาเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วคือเวลาคนเรามีคบกันนะครับมันก็ยิ่งเวลามันผ่านมานานเท่าไหร่มันก็ต้องมองไปข้างหน้าแหละแต่ว่ามันผมก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะ วันไหนเมื่อไหร่กันแน่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของสองคนสองครอบครัวต้องสนทนากันให้มันเข้าใจครับ
อ่าแต่ก็
ใช่ครับ
มีการคุยกันบ้าง
รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะสัมภาษณ์แบบนี้ด้วยกันครั้งแรก
ไม่แปลกค่ะ คือเขารู้กันหมดแล้ว
เออ
ไม่ใช่เขาฟางเข้ามาถึงว่าคู่กันเนี่ย
ก็ยืนคู่
แล้วต้องมองหน้ากัน
เออ
กันมันแปปลกๆแบบได้ยิน
อะไรอย่างเงี้ย
คือ
แบบข้างๆแต่ว่าเขาพูดถึงเราเหมือนเราเป็นบุคคลที่สามอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมีความ
ใช่คือ ปกติใช่เขารู้กันหมดแล้วคนที่ดูหลังจากเนี่ยเขาก็ไปตัดต่อปุ๊บเขาก็รู้กันหมดแล้ว
ค่ะ
เออ
ตัดต่อด้วยนะ
ดังนั้นก็ ปกติใช่
เอออ่ะแล้วฟัง
ใช่
แสดงว่านี่เป็นครั้งแรกๆมาที่ต้องมายืนตอบเรื่องคู่
เป็นไงบ้างคะ
น่าจะแรก
กัน
ครั้งแรก
เลยไหม
ครั้ง
เลยครับ
แรกเลย
แรก
ครั้งแรกเลยครับใช่
ค่ะ
เออฟางเป็นไงบ้างคะ7
ใช่ค่ะ
ปีกับผู้ชายคนนี้
ก็ดีนะคะเขาก็สม่ำเสมอค่ะวันแรกน้อยยังไงวันนี้ก็น้อยยังไง
ก็
อันนี้
ใช่
หนูพูดได้แค่ไหน
อันนี้
ไม่เขาก็เป็นคนสม่ำเสมอค่ะก็ใส่ใจดูแลดีค่ะ
ครับ
ให้เลือกระหว่างพูดเขาไม่อยู่แต่พูดไปมองตาเขาเราจะพูดแบบไหนอะ
เออ
ไม่มองดีกว่าค่ะ
เออ
เออ
ใช่ครับ
เพราะหลายคนอิจฉาเราว่าเราจะสดใสตลอดเวลาที่อยู่กับเขาเขาจะทำให้เรายิ้มเราอย่างเงี้ยเราจะเป็นอย่างนั้นไหม
ก็เขาเป็นคนอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ขันอะไรเงี้ยก็เป็นคนกวนๆหน่อยตอนแรกก็ปรับตัวไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็
เออ
เข้าใจแล้วบางทีก็คือเข้าทางนี้แล้วก็ทะลุออกไปเลย <laughs> ไม่ต้อง process อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไอ้ที่ฟางบอกเข้าใจคือเข้าใจยังไง
เข้าใจแบบว่าโอเคเขาพูดเราก็ต้องหารก่อน <laughs> พูดปุ๊บเราต้องหารนิดนึง
เออ
ก็คือเป็นระบบที่โอเคเข้าใจแล้วตอนแรกก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าเชื่อเต็มร้อยเลยหลังๆก็50-50
คือความน่าเชื่อถือคือดูลดลงไปเลย
เชื่อไหมพี่เชื่อไหมเขาน่าเชื่อถือ
พี่ว่านกังวลตรงนี้มั้ยตรง
ไม่กังวลไม่กังวลหมายถึงว่าเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังผมจะแปลให้ฟัง
ในเรื่องทั่วไป
อ่ะเออแปล
คือบางทีเนี่ยผมเนี่ยก็คือบางทีพูดเล่นพูดติดหยอกกันตลกกันแล้วพี่ฟางเขาเป็นคนไม่เข้าใจ อะไรที่ขำๆกันเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ
เป็น feel get ช้านิดนึง
แค่นั้น ก็คือแค่นั้นก็เลยบอกว่าเอ้ยเขาก็พูดไม่จริงนี่อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้มันมุก
อืม อืม
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
อ่า
คือเราโตมากับวิดีโอตลกอันนี้แต่เขาไม่
อ่า
ใช่ ใช่ไหม
อ่ะจริงๆจริงๆพอไม่เข้าใจแล้วเรามีงอนบ้างมาฟาร์มพอคิดไปเองว่าเอออย่างนี้เหรอ
บางทีคิดว่าคิดไปก่อนเข้าใจผิด
ก็ไม่ได้เชิงงอนแต่ก็คือบางทีก็ โมโหแบบโกรธเขานิดนึงแบบทำไมพูดจาไม่เพอหรืออะไรเงี้ยแบบทำไมอย่างนี้ก็บอกว่าอ๋อมันเป็นมุกอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเข้าใจแต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันเป็นภาษาเขาจูนภาษานิดนึงก็คือ
เออ
แต่ย้อนกลับไปช่วงที่เขารู้สึกว่าเขาพูดจาไม่เพราะแล้วเราได้ไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆเขา
รู้เรื่อง ค่ะ
เรารู้สึกยังไงสำหรับฟาง
ว่าเขาเรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ก็เข้าใจว่ามันเป็นภาษาการคุยที่แบบ
ว่าเรียบร้อยไปเลย
ที่ปกติเราอาจจะไม่ได้เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปซึมซับเรื่อยๆเราก็รู้สึกโอเคมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็
เออ
เข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าชินแล้ว
ใช่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ
ก็คือเหมือน
ถ้าเจอป๊อปโอ๊ตออฟว่านพร้อมกันได้อยู่ที่ไหนก็ได้แล้ว
ไม่คิดไม่ออกเลยนะถ้าแต่งงานจริงๆแล้วมีเพื่อนเจ้าบ่าวอย่างนั้นเราจะเจ้าสาวเราจะยังไง
คือถ้าสมมติคบกันปีเดียวแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อาจจะช็อกนิดนึงแต่ตอนนี้คือมัน7 ปีแล้วเราก็ปรับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม จริงๆเคยเจอแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนพร้อมๆกัน
เจอนะคะไม่แต่ว่าตัวจริงพี่ๆเขาเรียบร้อยกันหมดเลยนะคะ
ช็อกไหมคะ
อ๋อ
เรียบร้อยเรียบร้อยกว่า เรียบร้อยกว่าที่แบบเวลาเขาออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องระบุแล้วว่าใครเรียบร้อยในกลุ่ม คุณว่าน
อ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเลย
ยังไม่เคยเจอแบบทำเครื่องน็อกเนาะเครื่องเราน็อกแบบ
ยังค่ะยังไม่เจอเหตุการณ์นั้นเขาก็จะ soft พอเราไปเขาก็จะ soft ลงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคำถามดาราถามว่า7 <laughs> ถามว่า7 ปีกลัวอาถรรพ์ไหมคำถามดารามาก
อาถรรพ์เลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะว่านก่อน
กลัวไหม
อ่ะผมอย่างนี้ครับคือผมมาเพิ่งคุยกับพี่ฟางไปเรื่องนี้แหละเพราะว่าเฮ้ยผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงมีคำว่า7 ปีรัก7 ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมาถึง เดานะมันจะมาถึงช่วงความสัมพันธ์ที่รู้จักกันประมาณหนึ่งแล้วประมาณแบบ พอรู้แล้วว่าอะไรที่เป็นเรื่องน่าเบื่อที่มันจะต้องเจอเรื่องที่เขาเป็นอย่างนี้แหละเรื่องเข้าห้องน้ำนานเรื่องทำเล็บนานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแบบที่เราโอ้มันก็เรื่องที่มันคุ้นชินแล้ว
อ่า
จุดโค้งเนี้ยคือถ้าเกิดใครข้ามเรื่องน่าเบื่อนี้ไปได้มันก็จะไปต่อ
เออ
แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะรู้สึกว่าเบื่อระอาก็อาจจะหยุดความสัมพันธ์ไป
อืม
ก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อปีที่7มันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น ความรู้สึกแบบเหมือนเดิม เหมือนแบบคนเดิมพฤติกรรมเดิมอะไรแบบนี้ครับเป็นนิสัยที่เราต้องเจอไปอีกตลอด ใช่ครับซึ่งผมก็เฉยๆนะ
เออ
เพราะว่ามันก็
เออ
เหมือนเดิม
อืมอ่ะฟางล่ะครับเป็นไงบ้าง 7 ปี
อ่ะแล้วจริงๆคุณฟางอ่ะโค้งนี้ยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะฟังอาหารเลขเจ็ดจริงได้ยินแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าฟางเป็นคนไม่ค่อยนับเมื่อกี้ฟางยังคุยกับพี่อยู่เลยว่าเอ๊ะปีนี้ไม่ใช่ปีที่หกหรอเลยเขาบอกปีที่เจ็ดแล้วคือเราไม่ได้นับเรารู้สึกว่าโอเคทุกวันมันดีมัน happy มันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ใช่
เรียกว่าไม่เชื่อเรื่องตรงนี้
ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่ว่าเราไม่ได้
อยู่ที่เราสองคน
เป็นคนแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะนับหรือว่าตั้งใจดูว่าเออกี่วันแล้วกี่เดือนกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆฟังว่าถ้ามันไม่ดีอ่ะมันไม่ต้องถึง7 ปีมันก็น่าจะไม่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆคุณว่านอยากแต่งเพลงให้เขาบ้างไหมครับ
ค่ะ
เพลง แทนตัวคุณฟาง
เนี่ยเวลาพอเราเป็นนักแต่งเพลงบ้างนะพี่ๆเขาจะชอบถามแบบนี้
เออ
ว่าอยากแต่งเพลงให้บ้างไหมจริงๆบางทีมัน บางเพลงหรือบางความรู้สึกอะครับมันถูกสร้างขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต้อง เจาะจงว่าต้องเป็นเพลงของคุณเท่านั้นอะไรอย่างนี้ อาจจะในโอกาสพิเศษก็แล้วกันอะไร
ชอบหน้าฟางว่ะเวลาฟางตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังแล้วลุ้นจากคำตอบ
ก็คือ
แสดงว่ามีเคยทวงถามเรื่องเพลงเหมือนกันใช่ไหมคะฟาง
ก็หมายถึงว่าเขาก็แต่งเพลงแล้วล่าสุดเขาก็กลับมาเหมือนแบบมี inspiration ความเป็นนักเขียนเพลงมันจะมีช่วงที่เขียนได้กับเขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็กลับมาเขียนได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs>
very good
ใช่
จริงๆน่าไปเล่นละครตลกทำรายการด้วยกันเนอะ มันจะโบ๊ะบะมากเลยนะ
เหรอครับ
อืม
อืม <laughs> ชอบ
เออ
ชอบใจ
โอเคโอเค
นะโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบ
ะ
ะ
คุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
อ่ะ insert นิดนึงค่ะ